ในบ้านเราหล่อ พ่อใหญ่สาย อยากได้คันตาด พวกกลุ่มมาครบจักเที่ยบ่ล่ะพวกกลุ่ม สำรวจกลุ่มได้ไหม ให้ครบทุก กลุ่มทุกกลุ่มได้ไหม กลุ่มหนึ่ง10 คนมาทีละคนสองคน ทำภาวนา รับใช้พระเจ้าพระสงฆ์เพิ่นว่า เพิ่นเรียกใช้ เพิ่นทีละคนหมู่บ่มาเพิ่นว่า ครบฉันเสร็จแล้วก็พาออกไปนั่นดอกเว้ย แต่ผู้ฆ่างัวฆ่าควายหญ้าก็บ่ได้ แพงเด้ ทางนอกก็ทำได้ทางในก็ทำได้หญ้า แต่ว่าเคี่ยมันก็พิจารณานำได้ไหมล่ะ ให้เอาแต่หญ้าอย่างเดียวก็บ่ดีปานใด แนวบ่ายพุ่นรอสิกินข้าวเที่ยงผมจังไปลางคน มันก็บ่ได้ประโยชน์แล้ว เฮ็ดแต่บ้าน เมืองโดยเฉพาะขยายออกไปนำบริเวณกว้างๆพุ่น มันก็ได้เฮ็ดได้ทำได้พัฒนา วัดพัฒนาตัวอย่างบ้านก็บ้านพัฒนาตัวอย่าง ทั้งจังหวัดเขาเจ้าก็มีลงชื่อแล้วเด้ วัดที่เป็นชาวพุทธพุ่นน่ะ ทางอีหยังทางเซกาทางอีหยังพุ่นเป็นวัดจังหวัดใหม่ ยกขึ้นมาเป็นวัดเมืองจังหวัดพุทธพุ่น อันนี้ก็หมู่บ้านพุทธ ในส่วนตัว ให้มันสะอาดให้มันเรียบร้อยขยะ ถ้าเขาเจ้าสายสื่อน้ำบ้านสายสื่อจังหวัดว่าสิสายสื่อน้ำบ้านนี่ติ สกปรกที่สุดคือจังหวัดร้อยเอ็ด พุ่น ว่าสิบ้านสกปรกที่สุดก็สิจนเข้ามาอีกสิว่า <laughs> ออกจากบ้านก็สิล่ามเข้ามาวัดอีกกันแล้ววัดสกปรก นะ บัดนี้ก็คันเขามาถึงเพศบัดนี้จักหน่อยก็ว่าใจสกปรกนี่บัด รู้จักบ่ รู้จักบ่ใจสกปรกอะ ใจบ่มีศีลธรรม ใจสกปรก ใจบ่มีสติ ใจบ่มีปัญญา นั่น เฮ็ดอิหยังบ่ใคร่เพิ่งเจ้าของ บัดนี้หมกห่อหยังหลาย จักอันใดอันใดสะซ้ายไป <coughs> นำถนนหนทางมัน ต่างประเทศเขาเจ้าเรียบ เด็กๆ เล็กน้อยสิไปโรงเรียน กินแนวใดมีแนวห่อใส่ถุงไว้ ไปฮอดถังขยะมันก็จั่งเอาออกซ้ำ เพราะฉะนั้นเร่งพัฒนา บ่แม่นว่าพัฒนาเฉพาะใจ พัฒนาทางนอกนำ ก็แต่ก็ย่นเข้าไปหาตัวเจ้าของคือเก่านั่นละ ให้สถานที่สะอาด ให้ใจเฮาสะอาด ใจมีคุณธรรม ตามีคนน้อย บ่แม่นเห็นแล้วเสย เนี่ย มันสายเข้าไปถึงใจลึกๆ พุ้นเด้ ธรรมของพุทธเจ้าเพิ่นจึงบัญญัติไว้ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ พุ้น <coughs> นี่เรียกเขาเจ้าให้หินคุกมาพี้ก็เทไปหมด นำหมู่บ้านก็มีถนนทางยางทางนั้นทางนี้ บางเฮียนว่าซั่นจักกองอีหยังเต็มมาเนินเพิ่นผึกอยู่ไปวางไว้ถนนหนทาง <coughs> ต่างประเทศเขาเจ้าก็เก็บเข้าบ้านเจ้าของ หนทางก็เป็นหนทาง มีบ่อนหลบบ่อนหลีกตัว <coughs> น้อยเอารถไปใส่แน่ บ่จะให้มาท่อนไม้โกโลเคเลอยู่ เดี๋ยวเอาดินไปห้อยบ่อนใดมันถนนหลุบ ทางบ่อนใดหลุบ บ่อนพอถอยรถลาเข้าไปจอด ให้จอดนำฮ่มไม้ คือวัดหลวงปู่บุญมาเด้ วัดกว้างซื่อๆ บ่มีบ่อนรถจอด แหย่แออัดกันอยู่ นั่น <laughs> อันนี้มีแต่ขอนไม้ โอ้ย ทางเขาเจาะน้ำประปาบาดาลมันก็ยังหลาย ว่าสิให้เขาเจ้าเอากกไม้ไปปลูกหลายๆ อยู่ มันก็ฝนบ่ตก ฝนตกลงมาก็จะไปปลูกอีกอยู่ กกไม้เขาให้มาหลายร้อยต้นอยู่ กกซาก กกกง กกผักกะเดา เดี๋ยวนี้ก็กำลังเร่งปลูกผักหวานอยู่พุ้น วัดหลวงปู่นั่นพาไปเบิ่งบักฮวงมันปูดินไปพุ้น เพิ่นใช้วิธีตอนเอาพุ้น ของบ้านเฮานี่หาใส่ไหนบุ ไปหาซื้อใส่บุนี่ ว่าสิปลูกเลยวันศีลวันอาทิตย์คนมาเที่ยวสิไป สมปลูกหลายๆว่าสิเก็บไปวางในเตียงให้คนเอาไปกิน กล้วยมันนั่นแต่แล้วตายที่หมด โอ้ย มันบ่คือแต่เก่า ดินฟ้าอากาศบ่คือแต่เก่า ปลูกประดับประดามันเย็นแต่มันเบิ่งบันไดมีแต่ นั่น บ่อึดบ่อยากเห็นไหม เน่าถิ่มก็เป็นปุ๋ยใส่กกไม้คือเก่าเด้ ผมปลูกวันนี้บ้านใดมาเมืองใดมาก็บอก พัฒนา ดินขึ้นใหม่ๆก็ไปบักฮุงต้นนั้นต้นต้นนี้ต้นเป็นแถวไว้ โอ้ยเริ่มปลูกตั้งแต่แรกๆวันเฮ็ดพิพิธภัณฑ์มันได้สองต้นนึงติดด้วย พวกเที่ยวปลูกจักตัวใดแล้ว ว่าคนเบิ่งสะอ่อนกล้วยมันก็ว่าเป็นแถวเป็นแถวเดี๋ยวนี้บ่ยังจักต้นซ้ำ แต่ก่อนก็ปลูกง่ายที่สุดคือปลูกกล้วย วันนี้เหี่ยวลงเหี่ยวลง ใส่ปูนหลายแต่ไหนก็คือเก่าโอ้ <coughs> ยังไงเจ็บอยู่พระเจ้าประสงค์พุทธ รถเช่นเขาก็บ่ทันมา งูเหล็กเศษเหล็กหยังเฮ็ดเป็นขา นั่นออกเหล็กไว้คือวัดหลวงปู่แบนนั่นไหมว่างตาดไหมเอาไปสั้นไว้ทั่ว มันหัก เพิ่นก็ใส่ตาดใส่นอนไว้ตัว แต่ก่อนกุฏิน้อยๆเพิ่นเอาไม้งอๆไปมัดใส่ไว้ตัวหลวงปู่ใหญ่ กุฏิหนึ่งอย่างหน่อยต้อง3ขั้นเด้ ขั้นกวดยามฝนตก กวดยามมังๆกวดยามแห้ง คันยามแห้งใส่ตาดอ่อน คันมันเปียกใส่ตาดแข็ง เนี่ย เห็นแต่พอสายว่าแม่ขาวก็เรียก ใส่ไม้แน่ก็บ่ได้ว่านั่นเห็นว่าพระเจ้าใส่ไม้มาปล่อยมันแข็งใส่ไม้ไผ่น้ำมันก็แข็ง ก็ทนมีแต่ไม้ พร้าวซื่อๆมันก็หมดง่ายแล้วดินมีแต่หินซ้ำซุมื้อนี้ กวดไปก็เดียวก็เหียนเข้าเหียนเข้า เพราะฉะนั้นกุ้มก็มาหา ขั้นไปเล่านะ ตะกี้มีพระเจ้าประสงค์หลวงพ่อหลวงตาโอ้ย ว่าจะออกพรรษาได้เป็นร้อยเป็น 400 500 เข้าใจอยู่น้ำนั่นเองต้องระวังเด้ฮันนี่ รักตากก็ได้ เฮ็ดไอ้ตะ เฮ็ดขอไปงอไว้นำเหล็ก เฮ็ดเป็นขา สามขาตั้งไว้ วางไว้ วางก็ไปทางเดียว วางก็มีสติ กวาดตาดก็มีสติ เก็บตาดก็มีสติ เคยเว้าให้ฟังตัววัดไป วัดหลวงปู่แตงอ่อน บักจกกับเสียมนี่เหลี่ยมยาบๆ อยู่ ผู้ใดไปใส่แล้วบ่ล้างบ่ให้เอาไว้ อันนี้จักขี้เมียง จักอิหยัง เฮ็ดใส่ถิ่มหั่น เฮ็ดใส่ถิ่มหั่น น้ำหาเก็บก็บ่ไหว โอ้ย สิเว้ากันจั่งใด <coughs> นั่น พัฒนา เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดพัฒนานั่นล่ะ เฮ็ดหยังลงไปคำนึงถึงความได้ พวกหนึ่งเอาเข้าไปอ้อยไก่อ้อยนก นี่ก็ได้คือกัน เพิ่นว่าติ <laughs> มันก็เลยหากินทางอื่นบ่เป็นล่ะ หมามันก็ลังเข้ามา เสียเด้ ให้เสียเด้ มันให้ได้เด้ <coughs> นี่ตนเขาว่าติ เฮาหัดเขาเด้ มันเคยกินนำคนก็ยามก็มาตั๊ว หากินธรรมชาติเองมันก็บ่นั่นแหละ หลบหลีก ย้านผู้ย้านคนตั๊ว สัตว์ป่า รักสัตว์อย่าไปเลี้ยงสัตว์ ตั๊วมันว่า <coughs> ไปซอยพวกกลุ่มพวกหยังกันมา โดยเฉพาะไปจันทบุรีก็กลุ่มสิไปว่าล่ะ เขาเจ้าว่าใกล้สิได้หลายแล้วดิ บ่ทันไปเบิ่งจักถ่วง ถืกช่วงระยะสิไปนำบ่บุญนี่ มันติด ผู้ใดก็อยากไปงานนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตะก่อนคารวะหันนี่หมดตะก่อนเพิ่นว่า <coughs> ไปเบิ่งบัญชีก่อน เป็นตาได้ไปก็อยากไปนำ เดี๋ยวเขาเจ้าก็มีแต่มนต์ให้ไป เบิ่งนำแหน่ เบิ่งนำแหน่ ที่ส่วนเร่งรัดให้เร็วเข้าไปอีก นะ รับพร